สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะมื้อนี้เรามาเข้าครัวเฮ็ดกินอีกแล้วมื้อนี้มาตำส้มมะฮุ่งกินก่อนเนาะทุกคน เฮาก็ใส่มักพริกบ่หลายเนาะเพราะว่าย้านร้อนร้อนท้อง ใส่น้อยหนึ่ง หลังจากตำแล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องกันเลยเนาะทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาซุมแซว กินตำบักหุ่ง ซุมแซวก็สองคนคือเก่า บ่ได้หลายคนดอก กินกับน้องแพรว บ่ได้พากันไปทางใดเด้ออยู่เรือนมื้อนี้ บ่มีแนวเฮ็ดทุกคนก็เลยมาตำบักหุ่งซุมแซว บ่ได้ไปทางใดไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาแหน่เนาะ อย่าพากดความโฆษณากันเลย เพื่อมีรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ใส่เส้นมะฮุ่งลงไปเนาะ ตำเมี่ยงกับผักบัวลพาเลยค่ะ ข้าวปุ้น ตอนนี้ก็ตำออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันบัดนี้ เมี่ยงข้าวปุ้นจ้าตำกินส้มเนาะบ่ได้กินกับข้าวเพราะว่ายังบ่หิวข้าวปานใดหาก็สิบเอ็ดโมงหนึ่งเนาะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งเมี่ยงข้าวปุ้น มาเด้อแพรว เอื้อยเพิ่นไปนาเนาะมื้อนี้เนาะ ไปนาไปหาซ่อนกุ้ง เสียดายแต่บ่มีมะกอกใส่ ใส่มะกอกมันแซ่บนัว มันเน่าเบิดมะกอก เด้อแพรว เส้นข้าวปุ้นซื้อมาแต่เมื่อวาน กินคนเดียวบ่แซ่บแล้วมันกินเป็นหมู่เลย มีข้าวปุ้นดอกถึงตำทุกคนมันบ่มีแนวเมี่ยงบ่ได้ตำเนี่ย น้อยคนกิน กินข้าวก็บ่อยากแซ่บแหละ แนวแซ่บมันก็บ่มีให้กิน มามา มาเด้อ เอฟ ซี มาเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคน
รอรอคม
อะไร
เอ้าบ่มีหยัง
คำอะไร
ทำหน้าอะไร หน้าที่มันตลก แซ่บบ่
มันก็บ่แซ่บคือตำกุ้งดอก
ไปซื้อมาติ มื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่
เมื่อวานน่ะก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ มันแพง
ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกเหรอ ใหญ่กว่าเมื่อวานเลยค่ะ ทำกุ้งไงวะ
ตำกุ้งหาแซ่บโพด กินยามใดบ่เคยเบื่อ
ตอนนี้เขาก็เบื่ออยู่แล้ว
เอ้ามี
เบื่อหรือตำบ่แซ่บ
มีหลายอหลีอหลอมีให้กินตลอดบ่แล้วจั่งเบื่อ แต่เราสิไปกินในไสจนเบื่อ กินตำบักหุ่งไปก่อนเนาะ
รวยก็ค่อยซื้อติ ฝึกหาเออตัวเขาแปลกประหลาด
ให้บักพริกน้อยเดียว
เผ็ด
กินกับผักบุรพาอยากเผ็ดนะ
ไม่รู้ ยังตำพุงเรื่องน้ำคือ ถ้วย
บ่ฮู้หยัง ตำบักหุ่งแซ่บมันก็ต้องมีน้ำแล้ว
หลักเทน้ำลงไปจาก
ไปกินมาก็เริ่มเผ็ดแล้ว มีหยัง เด็กเขาเบิดคำบักใหญ่ บ่ยุบตำบักหุ่งก่อนมันสิแซ่บบ่
บากุลสตรี
หึ
บากุลสตรี
จักอยากกินหยังในปากนี่ แต่ละมื้อหาแต่แนวกินเนาะ เกิดเป็นคนนี่กินอยู่คุมื้อ จักสิกินหยัง เอาค่ะ
กินแล้วก็ใช่ไหม <laughs> บ่ต้องกิน จุดเฉยเลยทำไม
เกิดเป็นคนนี่หาเช้ากินค่ำ
เกิดเป็นมาได้ปะ
เกิดเป็นหมาก็กินคือกัน
กินแล้วก็นอน คุณก็ติดมือใช่ปะ
ข้าวปุ้นของแท้
ตัวเนี้ยติดมือติดตีน มันเข้าปาก ลมโคตรแห้ง ลองออกแดดมันก็จะใหม่ได้แล้ว
บ่แรงมื้อนี้ธรรมดา พอดีอยู่บ่ร้อนบ่หนาวเกินไป ข้าวปุ้นยังยังอยู่เดะ อื้อ เส้นข้าวปุ้นจับแหละ ติดมืออีหลีเนาะข้าวปุ้น เหนียวเหนอะหนะคัก มื้อนี้ก็พอดีอยู่อยู่ ไปเอาข้าวปุ้นมาไป เติมข้าวปุ้นอีกก่อนพ่อแม่พี่น้อง คันบ่มีข้าวปุ้นก็บ่แซ่บเดะนี่ บ่มีข้าวปุ้นก็บ่แซ่บแล้วบ่มีแนวเมี่ยง เรากินน้อยคนอยู่ โอ้ย กินไปกินมาก็เผ็ดบัด เออ
โอ้ใครกินเบิด
ข้าวปุ้นโลหนึ่ง ยังยังอยู่ได้ในถุงเอา
เอากินข้าว กับคน
กินกับหยัง
เอากินข้าวกับคน
กินข้าวกับหยัง อือฮะ
จะเห็นในอัน ในกระโตบบ่
อืม
ก็กินกับอันนั้นแหละ มันถูก
เฮ้ยสิแซ่บแต่กินข้าวปุ้นนี่ดอก เบิ่งยุบไปก่อนยังกินบ่เบิด ถ้ามันร้อนมันเสียแล้ว
มันเย็นเย็น
มันลม
อากาศนี่ที่เราต้องการ พอดีนอน พอดีนอนแบบบ่อยากตื่นอะ เริ่มดึกเลย
เกิดเป็นคนนี่มีแต่กินเนาะ หาแต่แนวกินแต่ละมื้อจักสิกินหยัง กินมื้อนี้ยังมื้ออื่นเพิ่นว่า
ไผเว้า
อื้อกินมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่นว่ะ
ไผเว้า
ไผก็เว้า
ผู้ใดไผ
กูนี่เว้า
เป็นเพียงบ่แพ้ บูฮานน่ะนะ
อืม
บูฮานคือไผ
อย่าถามซ้อ เนาะ ถามซ้ออยู่
เป็นบ้า
ถ้ามันบ่แม่นความเขาเขาสิเว้าบ่
เขา
กินตอนเที่ยงนี่ก็ยังมื้อแลง
เขาบอกกินจากสองสามมื้อก็ได้ล่ะ
โอ้ยอย่าเว้าอวดเก่ง สองสามมื้อ
อะไรปกติก็ไม่ได้กินข้าวอยู่แล้ว
บ่กินข้าว
ทำให้โดนบังคับอ่ะนะ
บ่กินข้าว
เอากินน้ำ
แต่มีแนวอื่นกินมันก็อยู่ได้อะ
เอากินน้ำ กินแต่น้ำ ผีปอบอย่างเฮากลางเว้นบ่ตื่นกลางคืนบ่นอนบ่กินข้าวจากสองสามมื้อก็ได้
กินเบิดข้าวปุ้นนี่ยากแล้วทุกคนเริ่มอิ่มแล้ว อยากกินส้มบ่มีแนวกินตำบักหุ่งกินส้มเนาะ กินไปกินมาก็ฮ้อน ข้าวปุ้นติดมืออะไรทุกคนเลย เอาละเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอตัวลาไปก่อนฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อสบายดี เอฟ ซี